รถตู้ออโต้เวนจูรี่ไมล์แค่ แปดหมื่น ราคา เจ็ดแสน กว่าเท่านั้นเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องฝนก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ คันนี้เลย TOYOTA VENTURY นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมภายนอกและภายในรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ นี่สัญลักษณ์ Toyota ก็จะอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ลูกค้า นี่สังเกตได้ง่ายๆจากวิดีโอได้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ทั้งสองจุดเลยนะคะ มาเดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรอบคันกันเลย กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมด้วยค่ะ นี่ในส่วนของยางนะคะ ทางร้านจะเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้น ดอกยางหนาๆ สังเกตได้ง่ายๆเลย แล้วก็แม็กก็จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดประตูนะคะ ให้ดูภายในรถกันเลย ภายในรถนะคะจะเป็นเบาะหนังโซฟาคู่หน้า เป็นเบาะสามแถวนะคะ นี่ กว้างขวางมาก มีผ้าม่านมาให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ลูกค้า แอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ คันนี้นะคะมีอุปกรณ์ถังดับเพลิงที่ทุบกระจกมาให้ด้วยนะคะ มีเบลต์ให้แบบว่ารัดคาดเข็มขัดนิรภัย ระบบความปลอดภัยได้ดี ประตูนะคะ นี่ คันนี้จะเป็นประตูดูดนะคะ นี่ เราแค่ใช้นิดเดียวเอง แล้วก็มันก็ปิดได้เลย มันก็จะดูดไป ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ สัญลักษณ์ Toyota จะอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถ Ventury ตรงนี้เลย คันนี้ก็จะเป็นตัว G นะคะ นี่ ขออนุญาตเปิดด้านในให้ดูกันสักนิดนึง ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ สามารถตั้งกระเป๋าได้ข้างล่างใต้เบาะตรงนี้เลย แล้วก็คันนี้พิเศษสุดเลยนะคะ จะมีที่เขาเรียกว่า แผ่นแผ่นรองนะคะ มาให้ด้วย นี่โอเค ข้างในก็กว้างขวางมาก ข้างบนนะคะ จะมีผ้าม่านมาให้ แล้วก็ที่เปิดประตูจากด้านในก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ประตูนะคะ จะเป็นประตูดูดเหมือนกันเลย นี่ นิดเดียวมันก็จะดูด สังเกตได้ยินไหมคะ โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ น้องฝนขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูก่อน นี่ เม็ดอาร์ตนะคะ จะเป็นเม็ดกลมเรียงสวย แบบนี้เลยค่ะ รับประกันว่ารถสวยแน่นอน คันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้น เปิดไมล์ให้ดู ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เสียงเพลงดังฟังชัดค่ะ โอเค เดี๋ยวน้องฝนขออนุญาตเปิด ในส่วนของห้องเครื่อง ให้ดูกันสักนิดหนึ่ง ใครที่สนใจอยากได้รถตู้ Ventury เอาไปใช้งานหรือว่าอยากได้เอาไปทำเงินทำงานนะคะ ก็เข้ามาสอบถามน้องฝนได้นะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกัน ไหนแล้วอ่ะ โอเค ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยไม่มีคราบเลยนะคะ แล้วก็จุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่ปกตินะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยนะคะ แล้วก็ก่อนออกรถนะคะ ทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวให้ครบค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางร้านมีตรวจมากกว่า สามสิบ รายการเลยนะคะ ตรวจเช็คให้ครบเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจอยากได้รถตู้เอาไปใช้งานสักคันนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะคะ จองวันนี้นะคะ รับสิทธิพิเศษไปเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลค่ะ และที่สำคัญทางร้านก็มีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองแล้วก็ป้ายฟ้าให้ด้วยนะคะ สนใจก็สอบถามได้ โทรเลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ หรือว่าโทรหาน้องฝน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ โทรได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ